น่ารักมาก เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง ถ้ายังไม่เหนื่อยรีบรับรางวัลก่อน ขอบคุณฮะ ขอบคุณมากครับ ฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อ่าแดนเซอร์ครับรับรางวัลนะครับแดนเซอร์ครับครับ เชิญครับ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  เชิญครับ ไม่ตาย ไม่ตาย ฝากฝาก ฝากด้วยนะครับพี่ลิ้นนับไปแล้วนะครับนะ โอ้เดินมาพวงอะไรยิ้มหวานมาเลยฮะ ไม่ใช่นะฮะ อ่ะครบครบครบแล้วใช่ไหมฮะ จ๋า อะไรนะฮะ เหลืออีกสามคนนะครับรับเผื่อเพื่อนก็ได้รับเผื่อเพื่อนก็ได้นะฮะ เร็วติงเร็วเร็ว ตายแล้วนะ ครับ ค่ายานะครับไม่สบายนะครับ ช่วงนี้พารามันขึ้นราคา ล้อเล่นนะคุณนะนะฮะ ลองจบหนึ่งเพลงนะฮะ กินน้ำนะ นี่รู้ไหมเนี่ยว่าก่อนหน้านี้นะฮะริทงดกินน้ำเย็นมาหนึ่งอาทิตย์นะฮะ กลัวร้องเพลงวันนี้ไม่ได้นะฮะ นี่ขนาดความตั้งใจเลยนะฮะ พูดเลยว่าตั้งใจมากจริงนะฮะเพื่องานนี้นะฮะกลัวแบบถึงจะไม่สบายก็อยากอยากออกมาให้เต็มที่นะฮะนะอืม เหนื่อยกันหรือยัง ด้านซ้ายเหนื่อยยัง ด้านขวาเหนื่อยยังข้างหลังเหนื่อยยัง ถ้าทุกคนยังไม่เหนื่อยนะครับริทเตรียมเมดเล่มันๆมาให้ทุกคนสนุกกันไปกันเลยจ้ะ บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกไว้อย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้ใจ บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด เธอหากว่าอย่างไรไม่ฟังที่พูดจาก็ลองมาจ้องตาสักหน่อย เธอหากว่าโดนมันอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก อ้าวอ้าวอ้าวลุกขึ้นมา ก่อนนอนก็จนก็จนก็มีนั้นจนว่าเธอให้เธอที่เก่า แต่งตัวตลอดมาตั้งแต่ตอนเช้าถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ออกมาได้หน่อยจะเจอกับพายุ แล้วไม่หยุดสักที ยืนรอรถก็ไม่มีก็ต้องรอมันอยู่อย่างนั้นเลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเคืองฉันเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเคืองฉันเลย เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรกันตัวนิดเดียว แค่ที่โนบานเชีย โดนนิดเดียวต้องแสบเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราต้องกิน กินจนลิ้นจะพันคอเราก็กิน แต่แกอะไรเราไม่ชิน อะไรคนนี้มันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แต่พี่ที่รู้แต่พี่ที่รู้ เพราะตาที่รู้อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แต่พี่ที่รู้ รู้รักที่คงไม่ตายยังไงก็พอ เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับ อยากทดลองของเด็ดสักทีรอยอย่างเงี้ยต้องกินให้เผ็ด จบไปนานจะเคยรัก แต่มาจากไปที่เคยถูก ฟ้าและกายใจเธอดู รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มายแต่โดนยุงสองต้องกัน ไอเหตุทุไลไม่อยากจะน้ำตาออกมาอาย ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้ก่อนขอฉันก็ให้ก่อนจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่หึงถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมารอเมียวเมียวทุกวันรักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและประทู เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงา ต้องว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแต่ดูว่าฉันเป็นปลาทู